รอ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 โอเควันนี้กลับมาอยู่กับ line rangers นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครเก่านะครับ ที่เก่ามากแล้ว ก็คือมีชื่อว่าเทวทูตต่อสู้ร่างที่หกนะครับไม่ใช่ตัวที่หกร่างต่อสู้ เอ้ใช่ เป็นตัวละครเป็นหนึ่งใน collabo ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เป็น unit ที่มีความสามารถที่ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้เจ๋งมาก แต่ก็ เฮ้ย ถ้าในปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวละครที่เก่งประมาณนึงเลยเนาะเออ มาจาก collabo อีวานเกเลียนนะครับผมจะเป็นตัวที่อยู่ใน stage จุติสามารถหาตามได้ตาม stage จุติทั่วไปเลยใน collabo นะครับผมตอนนี้หาไม่ได้แล้ว ไม่มีก็คือหายไปแล้วนะครับผมอ่าส่วนตัวละครที่ผมมีความสามารถคือนี่ไงลำแสงโพไซดอนนะครับผมลากความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงพื้นที่นะครับผมแล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมความกว้างอยู่ที่สามร้อยจุดก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ skill ที่สองก็คือลำแสงโพไซดอนสองจะ buff แค่ตัวเองเท่านั้นคือศูนย์จุด buff ศูนย์จุดความแล้วก็จะ buff คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิแล้วก็ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินาทีอ่าส่วนความสามารถก็ด้วยความที่เป็นตัวเก่าแล้วก็เป็นตัวจากสถิติฉะนั้นความสามารถก็จะมีแค่หัวใจเยือกกับใต้ตาวิญญาณแค่นั้นเองก็คือถ้าเอาไว้ในไอ้สถิตินะครับผมที่มีความสามารถพวกน้ำหมึกหรือยั่วยุหัวไอ้ล่อลวง charming จะกันได้นะครับแต่ก็อย่าไปใช้เลยครับผมตัวละครมันค่อนข้างอ่อนแอแล้วนะครับหรือว่าแต่ก็ยังเอามารีวิวนะครับผมขอบคุณมากพลังโจมตีต่อวินะครับผมก็มีอยู่ที่สี่แสนที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามหน่วย ไม่รวมใส่เกียร์ใส่เกียร์จะเพิ่มเป็นห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าหน่วยพลังโจมตีปกติเลยสี่แสนสี่หมื่นหกพันหน่วย บวกกับเกียร์ก็จะเป็นประมาณล้านสี่ล้านสี่ล้านห้านะครับผมด้วยที่ตัวละครนี้เป็นไหวพริบก็จะมีพลังโจมตีกายกับเวทแต่ก็ช่างพลังโจมตีกายไปเพราะมันต่ำใช้เวทดีกว่าแต่ตัวละครเป็นเวทส่วนเลือดนะครับผมอยู่ที่สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยไม่ใช่สามหมื่นสามพันสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหน่วยนะครับผมก็น้อยใช้คำว่าน้อยเพราะว่าตัวละครมันเก่าแล้วก็เป็นตัวละครเศษจุติมันเลยน้อยนะครับผมก็มีโจมตีร้อยสิบห้าแล้วก็เป็นเร็วที่เจ็ดสิบห้าก็ถือว่าไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วระยะสามร้อยสามสิบก็อยู่ในแนวที่ลบ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับระยะ splash ร้อยห้าสิบมีระยะ splash เพราะว่าเขาเป็นไหวพริบเลยมีระยะ splash ในที่ข้อร้อยเปอร์เซ็นต์ช่างของมันครับผมเพราะตัวละครมันเป็นตัวละครไหวพริบขีดไม่ได้อัตราใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์น้อยบวกอีกสามสิบสี่ใช้เกียร์ใช้เกียร์มากตา skill ร้อยสามสิบห้าอันนี้ใส่เกียร์เข้าไปด้วยเออฮะสร้าง ranger สิบเจ็ดวิก็คือนานมากเพราะว่าเป็นตัวละคร hyper level ร้อยสี่สิบมันจะ มาสุดๆไปเลย ส่วนแร่ที่ใช้ผมโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะครับก็อยู่ สองพันแปดร้อยหกสิบ หน่วย อันนี้ต้องใช้เกียร์ลดแร่สองจุดถึงจะทำให้เกียร์ให้เกียร์ทำให้เราเนี่ยแข่งกันได้ เพราะถ้า ไอสองพันแปดเนี่ยลดลงมาจริงๆถ้าลดโดยใช้ option ของตัว สมบัติ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ สองพัน กว่าๆอยู่ดี เยอะสุดๆถ่วงแร่กันแบบ อยากติดไอ้แร่พันหน่วยเลยไม่ต่างกันนะครับผม ตัว skill cooldown ลืมพูดไปแล้วครับผมคือ skill หนึ่งจะมี cooldown ที่สองวิ skill สองเก้าวินาทีนะครับ ก็ปกติ ปกติปกติ แต่ก็ถือว่านานเลยนะฮะ เอาแหละเดี๋ยวจะพาไปลงเดี๋ยวพาไปลงสถิติหลักให้ดูกันนะครับผมว่า คร่าวๆตัวละครนี้ลงใส่หลักแล้วเจ๋งไหมเออ หรือลงแล้วมัน ลงแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาลงให้ดูกันนะครับผมแต่ก็ อย่าคาดหวังเลยครับตัวละครมันเก่าเราแค่อยากจะมารีวิวให้ดูว่าเฮ้ย มันมีตัวละครที่อยู่บนโลกใบนี้มีอยู่บนโลกของ Line Rangers นะครับ จะรีวิวที่ด่านสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบสี่สามร้อยแปดสิบสี่แล้วกันเพราะว่าไปทางสามร้อยเก้าสิบน่าจะไม่ไหว ก็ดูดิ โอเค let's go จะอยู่ที่ นี่ก็ออกมานานแล้วก็ไม่แปลกที่นี่ครับผมโอเคใช้ได้ที่แปดร้อยนะผมเราจะลดแร่สองจุดแล้วก็บวกกับความสามารถของการลดแร่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสมบัตินะครับเมื่อเริ่มต้นเกมนะครับก็รวมอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาละนี่ไงพิซึมสวยๆอ่าออก skill แล้วผมพับเรียบร้อย จึ๊บจิ้ว ปูมเรียบร้อย โอ้เพื่อนมาช่วยขอบคุณมาก แต่ตัวเอง เราตายหาไปแล้วนะครับผมสุดยอด จึ๊บโจมตี แยกไม่ออกเลยนะผมระหว่างโจมตีปกติกับโจมตีธรรมดานะครับ แต่เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยนะครับ แย่เลยโอ้ชิบหาย อันนี้ไม่นับไม่นับไม่นับเดี๋ยวเอาใหม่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 อีกรอบหนึ่งนะครับ และด่านนี้ก็น่าจะไม่ไหวโอเค เอาสามเจ็ดสองก็ได้ อยากเดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายตัวละครมากไปเราลงสามเจ็ดสองก็ได้ครับผม ลงสามเจ็ดสองยังไม่ผ่านอีก ก็ไม่ผ่านแหละ ก็น้อยกว่านี้ลงอีกเราจะลงดีกว่าเราจะหาทางที่ตัวละครมันความสามารถมันเพียงพอที่จะลงได้นะครับเออ โอเคก็จะรูปร่างก็จะเป็นพิกเซลใสๆ ที่ดูหน้าตาไม่มีพิษไม่มีภัยแต่จริงๆมีพิษมีภัยมากครับผมโอเคเมื่อกี้ใช้ skill ไปแล้วหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือใช้ skill ทีนะครับเออ การใช้ skill ที่ดูไม่เหมือนการใช้ skill ก็นี่แหละคือตัวละครตัวนี้นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่าตีก็ไม่เข้า ต้องเรียกตัวละครเราไปต้านซะหน่อย จึบจึบจึบ อ่านี่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมฮะปิ้วไปแล้วโจมตีโดนบอสไปแล้วนะครับเออ จะ เออ ให้เดินให้เดินมาหน่อยใช้เบาแทงใช้เบาแทง โอเค buff นะผม skill buff เพิ่มการโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี พิวยิงไปแล้วนะฮะ ดีดบ้างไม่เอ่ย buff buff เรียบร้อยนะครับ พิว บนไฟเออ ไม่โดนเลยจริงๆหมายถึงว่าสวัสดีไม่โดนเลย โอเคตายเรียบร้อยนะครับผมปั๊บนี่ไง เอ้ยก็เก็บได้นะด่านสามสองแหละ สูงกว่านี้ไม่ไหวล่วง ล่วงเลยดีด้านหน้าเลยนะฮะ เออโอเค น่าจะคร่าวๆประมาณนี้แหละ คร่าวๆประมาณนี้พอเนาะ เห็นแล้วเนาะว่าตัวละครมันเก่งมากนะครับ ตอนที่สมัยตอนที่มันลงมาก็ มันก็ไม่ค่อยเก่งหรอกจริงไม่มีคนใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเอาไปเป็น unit buff เฉยๆเป็น unit ที่ เก็บไว้เพื่อทำตัวละครใน unit หลักก็คือพวกอีไวเกเลียนใน unit หลักก็พวก บาวชินจิเรไอตัวเซรีเลอะไรพวกนั้นแหละเขาเอามาทำไอ้พวกนี้เฉยๆคือเอาไว้เพื่อมาทำเพราะว่าตัวละครพวกนั้นต้องใช้ พวกเนี้ยจับไปจับพวกเนี้ยมาทำเออ ก็เลย นั่นแหละ ความเก่งให้สิบเต็มสิบใช่ผมสิบเต็มสิบนะผม คุยกับใครฮะคุยกับตัวเองฮะ โอเคมาลง วี พี กันนะครับผมทีนี้ก็ ตัวบินน่ะ ไม่เอา ไม่ไม่จะไม่ได้ใส่ตัวกันบินนะครับผมเบอร์ เจอตัวบินอีกแล้วนะครับลีกเพชรทองสองนี่มันเจอตัวบินบ่อยจริงๆเออได้อยู่ ห้าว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  มันต้องห้าวไหมอย่างนี้แหละโอเค ดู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 กันนะผมว่าลงแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคอยู่ไหนวะนี่อยู่ไหน เอ๊ะเอ๊ะแอบ spoil ให้นิดนึงครับผมแอบ spoil แอบ spoil แอบ spoil นี่นี่นี่ครับ spoil แล้วนะผมว่าพรุ่งนี้จะลงอะไรนะครับ นั่นแหละ อาจจะรู้สึกว่าไร้สาระแต่ หน้าไร้สาระมันก็มันก็มันก็ไม่ลงเน่าเออ ฝั่งตรงข้ามนี่โหดมากนะครับผมเรามาดูว่า ไงไอเนี้ยผม showcase showcase แล้วว่า ตัวละครมันเก่งจริงไหมเออมา ถ้าไปเล่นเดี่ยวไม่รอดแน่ๆนี่ไง เก่งไหมล่ะ เออ สุดยอด ทำความสามารถที่เก่งมากๆเยี่ยมยอดไปเลย ปึ๊บเออนั่นแหละสุดยอดตัวละครเก่งมากๆนะผมสิบเต็มสิบนะฮะ ลบสิบเต็มสิบนะครับสุดยอดโอ้ชิบชิบหายแล้ว
โอเคนะครับผมนี่ครับกำลังดวลเนียกันสุดๆเลยนะครับ
คือ
แต่ ดูท่าผมน่าจะชนะไม่ได้นะครับ <laughs> เละเทะเออแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ยังยังยังอยู่ต่อนะผมลองดู เฮ้ยฝั่งตรงข้ามก็ตายไปเยอะแล้วนะครับผม แม่แต่ ตัวที่หกเรา unit ของเราเก่งจริงๆนะผมยังไม่รู้จะสู้ได้ไหมเออ หมายถึงว่าเขาอะ เขาจะสู้ได้เปล่าใส่ตัวเทพมาตัวบั๊กของเกมมาแล้วนะผมมันจะสู้เราได้จริงหรือเปล่า เออครับผมแต่ตอนนี้เราก็น่าจะชนะเขาได้แล้วนะฮะ โอเค แต่เห็นไหมครับผม ยังยืนอยู่นะครับผมสำหรับเทวทูตตัวที่หกของเรายังยืนอยู่เออวิ่ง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 เนี่ยใช้ it's shiny it's shiny ยังวิ่งอยู่เลยนะผมสุดยอด โอเคเราก็ชนะไปได้นะผมหนึ่งเกมนะครับ ชึก อ่าถ้วยเกือบขึ้นลีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองอีกทีนึงนะครับ ถ้าเสียงมันแปลกๆไม่ใช่อะไรครับอัดเสียงซ้ำเสียงมันหาย โอเค มาเจอกับคุณอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไปลองดูกัน ชึบ ต้องหยิบพี่กุ๊กคอนทอไปด้วยนะครับผมว่า ถ้าไม่รีบใช้เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะโอเคเริ่มเกมมาแล้วผมปล่อย เทวทูตที่หกออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็ปล่อยแผงหลังออกไปทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ออกไปแล้วนะครับจะสู้รัสสือได้หรือเปล่าจะฆ่ารัสสือไหมยิงพิ้วเข้าไปดึงช็อตเรียบร้อยตายตัวเองก็ตายโอเครัสสือยังยืนอยู่นะผมแล้วก็มีบูเจลี่ยืนอยู่บอสซีโอก็ยังยืนอยู่ครับผมโอเค เอาแล้วแหละ ตอนนี้ครับตอนนี้ฝั่งเราติดสตันกันแก่หมดเลยครับผมเพราะบูเยลี่เจ๋งจริงๆเลยครับตัวละครตัวนี้โอเคผมได้เรียกเทวทูตตัวที่หกออกมาเพิ่มนะครับอ่ายืนไม่อยู่เหมือนเดิมโอเค อันนี้ครับเราได้โคดี้ตู้สล็อตด้วยนะผมช่วยเราได้สุดยอดมากนะครับ โอเคสำหรับคนคนนี้ไม่ได้เก่งมากนะครับก็ยัง ถือว่าสู้ได้นะครับเออเวลสามสิบสามเราเวลหกสิบเอ็ดก็ สู้เขาได้นะครับโอเค ยังถือว่าชิวๆอยู่ชิวๆเพราะตัวละครเราเก่ง เทวทูตที่หกเก่งมากโจมตีล้านสองเลยทีเดียวนะฮะโอเค เอาละขึ้นในหนึ่งเกมนะครับ ตอนนี้ขึ้นเราขึ้นทองหนึ่งแล้วนะครับ มาดูว่าเอาขึ้นทองหนึ่งเราจะสามารถเอาชนะได้ไหมฝั่งตรงข้ามได้ไหม เรามาเจอกับคนที่มีโม่บินนะครับผมแล้วก็อามาเนสึโอ้เป็นตัวเยอะมากนะครับสุดยอด มีไก่บี้ด้วยนะครับสุดยอด ป้ายม่วงป้ายม่วงของแท้นะฮะ โอเคเริ่มนะครับเอาคอนดอร์ติดไปด้วยนะครับ นั่นนะครับผมก็จะให้ตัวละครได้ showcase ผมได้ได้ออกมาฉายแสงบ้างแบบ shining แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับตายหาไปแล้ว สุดยอด nice <laughs> เอาเรียกคอนดอร์มาครับตอนนี้เกมดู วิกฤตมากครับผมเพราะตอนนี้เขาสร้างกองทัพมาได้เยอะสุดครับเราจะทำยังไงครับเราจะทำยังไง ทำยังไงต่อไปทำยังไงต่อไป ต้องพัดแล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้ไม่พัดไม่ได้ แพ้แน่ๆ โอเคแล้วก็แช่เข้าไปครับแล้วก็ลงตัวแข็งลุกๆไปคอมโบรักบางนะครับ ไปคิดเราจะฆ่าเขาได้ไหมฆ่าเขาไม่ได้โอเค เราใช้โล่เข้าไปครับผมใช้โล่เข้าไปแต่ถามว่าต้านเขาได้ไหมต้านเขาไม่ได้นะครับผมเออ ตอนนี้เขาเข้ามาชิดป้อมแล้วครับจบ <laughs> ง่ายดายสุดๆช่วยอะไรไหมไม่ช่วยถ้าโดนตายอย่างเดียวโอเค ก็จบลงไปนะครับผมแบบนี้เรียบร้อยสะอาดเก็บออกแพ้ แพ้ราบคาบครับผมเออ ละเอียดยิบทุกขั้นตอนนะครับ สุดยอด อ่า ตามสภาพนะครับผมว่าตัวละครเก่งเกินไป ตัวบั๊กมันก็เก่งอย่างเงี้ยแหละครับ เออไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก ผมก็ไม่คิดมากครับ เสียถ้วยนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค ก็ โดยรวมๆนะครับผมสำหรับ ตัวละครนะครับ เทวทูตต่อสู้ร่างที่หกนะครับผมก็ โดยรวมๆแล้วเป็นตัวละครที่เก็บไว้อยู่ในคลังดีกว่านะครับ ใครที่มีก็เก็บไว้ในคลังเถอะ แต่ถ้าใครที่เคยทำตัวละครไว้ พี ร้อยแล้วเนี่ยก็ เอามาใช้เป็น พี ร้อยได้นะครับผมมันก็เก่งประมาณนึงแหละ ถ้าในสมัยเนี้ยถ้า skill ประมาณเนี้ย สามารถเทียบเป็นตัวละคร พี วี พี ได้เลยตัวนะครับผมว่าเขามี skill ที่ล้างอมตะพร้อมโจมตี หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความกว้างก็กว้างแบบพิเศษเลยแหละส่วน skill สองถึงจะไม่เป็น buff หมู่เนี่ยเป็น buff เดี่ยวที่ทำให้ตัวแข็งแกร่งขึ้นก็ ถือว่าไม่เลวนะผมถือว่าใช้งานได้นะครับ เออแต่ว่าตอนนี้มันใช้งานไม่ได้เพราะใส่มันต่ำโอเคก็ถือว่าแค่นี้พอละดีมาก โอเคไปแล้วครับผมวันนี้ ลาก่อนครับสวัสดีครับ